สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันอังคารที่ ห้า มีนาคม กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี หนึ่ง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่ง ลีดกับสโต๊ก ห้ามพลาดในโอกาสทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วย ขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูดูแฮนดิแคป ลีดกับสโต๊ก ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แข่งขันกันตอนตีสองสี่สิบห้า สนนราคาให้ลีดเจ้าบ้านไปต่ออยู่ที่ลูกควบ ลีดกับสโต๊ก สองทีมนี้อยู่กันคนละซีกของตารางลีก สองสองทีมนี้ยังต้องการชัยชนะ ยังต้องการคะแนนเหมือนกัน แต่เป้าหมายของคะแนนที่ได้เอามาใช้ในคนละเรื่อง เดี๋ยวเราไปไล่ดูกันครับ ในตารางลีกเป็นอย่างไรกันบ้าง ผลงานของพวกเขาก่อนมาเจอเจอกัน การลงทุนของพวกเขา หรือของเราเราที่มาติดตาม การเจอเจอกันของทั้งสองทีม บทสรุปของตัวพูและแฮนดิแคป บทสรุปจากบอลโอเค ไปเลือกอยู่ฝั่งไหนอย่างไร นะ เดี๋ยวเราเหมือนเดิมครับ ไล่ไปทีละ step step นะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม ทุกอย่างเก็บเกี่ยวไว้เป็นข้อมูลเพื่อให้ท่านเอาไปประกอบการตัดสินใจ เริ่มต้นที่ตารางลีก ในตารางลีกปัจจุบันลีดหล่นมาอยู่อันดับที่สามแล้ว แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร กลุ่มนี้เขาขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นอิปสวิชลีดเซาท์ ก่อนหน้านี้เราจะเห็นเป็นลีด เป็นเซาท์ เป็นอิปสวิช ตอนนี้อิปสวิชขึ้นมาอยู่อันดับที่สอง ขึ้นไปยึดตำแหน่งที่พวกเขาเคยอยู่ ตำแหน่งที่พวกเขาจับจองมาตั้งแต่ต้นฤดูกาลนะ และทำท่าทำทางจะหลุดมือ ตอนนี้อิปสวิชมาขาว เขาเอากลับคืนมาได้แล้ว ที่เหลือดูซิว่าเขาจะกลับมายืนระยะ สร้างผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องหรือเปล่า แต่ความสนุกมันเพิ่มขึ้น เพราะณตอนนี้ทั้งอิปสวิชทั้งลีดและเซาท์ไม่ได้แย่งแค่เพียงอันดับที่สองของตาราง แต่พวกเขากำลังจ้องตาเป็นมันถึงอันดับที่หนึ่ง ถึงการคว้าแชมป์ลีกพร้อมเลื่อนชั้น ด้วยเลสเตอร์ผิดพลาดมาหลายเกมติด จนระยะห่างที่มันห่างไกล จนเกินเอื้อมถึง กลายเป็นตอนนี้อิปสวิชไปหายใจลดต้นคอเลสเตอร์ไปที่เรียบร้อย ห่างเพียงแค่สามคะแนนเท่านั้น และแน่นอนในเมื่ออิปสวิชมีโอกาส ลีดกับเซาที่ตามมาไม่ห่าง ก็ยิ้มที่มุมปากเหมือนกัน อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้ ด้วยจำนวนเกมที่เหลืออยู่มากพอสมควรเลยทีเดียว และนี่คือลีด ที่กำลัง ลุ้นสนุกกับหัวตาราง ต้องการคะแนนอย่างมากอย่างที่บอก สโต๊กล่ะ สโต๊กอยู่อันดับที่ ยี่สิบสอง ของตาราง มีอยู่ สามสิบแปด คะแนน แม้จะมี สามสิบแปด คะแนน แต่ด้วย สถานการณ์ตอนนี้โอกาสตกชั้น มีมากหลายทีมเหลือเกิน นะ ไล่เรียงกันนะ เอาไอ้ที่แบบ ต้องช่วงชิงกันแบบ หูดับตับไหม้เนี่ย ก็ไล่มาเลยตั้งแต่เชฟฟิลด์เวนเดย์ สโต๊ก ฮัตเดอร์ฟิลด์ เบอร์มิงแฮม ควีนปาร์ค มิลวอล แบล็กเบิร์น ลากยาวไปถึงพีมัส นะ ผมถึงพีมัสแล้วกัน สวอนซี สี่สิบสอง ผมยกให้ ว่ายังปลอดภัยอยู่ กลุ่มนี้บอกเลยครับ แค่ผลชนะเสมอแพ้เกิดขึ้น ในกลุ่มนี้ ทีมใดผิดพลาดแพ้ มีโอกาสล่วงหล่นไปอยู่โซน พื้นที่ตกชั้นทันที ทีมใดเก็บชัยชนะได้ชนะได้ก็มีโอกาสรอด ได้สูงมากขึ้นทันทีเช่นเดียวกัน เพราะนั้นสโต๊กจึงต้องการสามคะแนน จึงต้องการคะแนนเพื่อลุ้นหนีการตกชั้น จัดว่าหลังพิงฝาหมาจนตอกเลือดเข้าตาเหมือนกันนะสำหรับช่างปั้นหม้อสโต๊ก วันนี้บุกไปเยือนยูงทองลีดยูไนเต็ดมันพะยะค่ะ มาดูผลงานกันสักหน่อย ผลงานห้าเกมหลังสุดของลีดชนะสาม เสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง ความผิดพลาดของลีดผมพูดนะ โดยส่วนตัวนะ ผมว่าลีดอะ โลภมากเกินไป เหยียบเรือสองแคม นะครับ จริงๆแล้วผมเคยพูดไว้ตั้งแต่เกมที่ลีดมาเล่นกับเชลซี และหมดนั้นผมก็ให้จัดจัดเชลซีนะ แต่ปรากฏว่าเชลซีก็ชนะได้แค่เบียดๆแต่วันนั้นเนี่ยราคาที่ผมเจอเนี่ยมันคือราคาเชลซีต่อลูกเดียว ผมก็เลยมั่นใจว่าเชลซียังไงก็ไม่เสียตังค์ นะ แล้วก็ไม่เสียตังค์จริงๆ นะครับ แต่น่าเสียดายมันมันน่าจะบวกได้ด้วย แต่ลีดนะครับ ด้วยความที่ ขุมกำลังสมบูรณ์ และก็กำลังคึกคักกำลังมั่นใจ ชนะมาสามเกมติด สถานการณ์ในลีกดีมาก นะครับ เล่นกับเชลซีก็หวังที่จะ หลุดผ่านเข้ารอบ ผ่านด่านเชลซีได้ ขนกำลังชุดแทบจะใหญ่สุดลงไปเล่น และเมื่อลงไปเล่น แน่นอนครับ มันก็ต้องใช้พละกำลังร่างกายไหม บอลอย่างลีดไม่ได้มีเทคนิคอะไรเหนือชั้นไม่ได้เคาะชิ่ง ไม่ได้นู่นนี่นั่นก็ใช้พลังในการวิ่งเข้าใส่ มากนะครับเป็นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอะสไตล์การเล่นบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว คือใช้พละกำลังซะมาก นะครับและแน่นอนสุดท้ายไม่ได้เลยเลยแพ้ แพ้เสร็จอีกไม่กี่วันต่อมาลงเล่นในเดอะแชมเปี้ยนชิพ เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ที่กำลังลุ้นหนีการตกชั้นในบ้าน สรุปสุดท้ายบทไม่ลงกินไม่ลง เลยเสียสองคะแนนอย่างที่ไม่ควรเสีย ควรจะชนะได้แต่ไม่ชนะ ก็เลยเสียอันดับที่สองให้กับทางอิปสวิชไป นะครับเพราะนั้นลีดมีบทเรียนสำคัญนะครับวันนี้ได้กลับมาพักเต็มๆได้กลับมาลงเล่นในบ้าน นะคะเป้าหมายยังคงเหมือนเดิม นะครับแย่งอันดับที่สองหรือแย่งอันดับที่หนึ่งได้เลยก็ดี ด้านผลงานผมก็ยังยกให้ว่าลีดโอเคนะชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเนี่ยและถ้านับเฉพาะเกมในบ้านของลีดอันนี้ยอมรับว่าลีดในบ้านโคตรโหด การลงทุน กำไรไปสามเกมครึ่งขาดทุนเกมเดียวเพราะนั้นหักล้มกบหนี้แล้วถือว่ายืนแดนบวกถือว่า นั่ง เอ็ม เค ได้ถือว่า เค เอฟ ซี ชุดครอบครัวได้ แม็กชุดครอบครัวได้ ก็เรียกว่าผลงานดีและมีกำไรก็แล้วกันสำหรับลีดนะแม้จะสะดุดมาในสองเกมหลังสุด แต่ก็เป็นเกมเยือนทั้งคู่ ในขณะที่สโต๊กเป็นทีมโซนท้าย ผลงานห้าเกมหลังสุดชนะสองแพ้สาม ผมมองว่ามันกลาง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 ๆนะโซนท้ายแต่ยังชนะไปถึงสองเกม โซนท้ายยังชนะกับเกมในบ้านได้ก็แสดงว่าสโต๊กช่างมันหม้อยังมีจุดยืนยังมีเป้าหมายเวลาลงเล่นในบ้านก็คาดหวังในการเก็บแต้มเก็บคะแนนได้แต่เกมเยือนยังคงเป็นเครื่องหมายคำถามสำหรับสโต๊ก เพราะนั้นฟอร์มมันจะขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้เป็นธรรมชาติ ของทีมโซนท้ายตารางอยู่แล้ว การลงทุนแน่นอนครับ อ่าถ้าส่วนใหญ่มันก็ไม่ค่อยมีกำไรหรอก อ่าสโต๊กก็เช่นเดียวกันกำไรไปสองเกมคือเกมที่ชนะนั่นแหละ ที่เหลือก็ขาดทุนหมดหักลบกลบหนี้แล้วยืนแดนลบเพราะนั้นถ้าจะตามทีมประเภทแบบเนี้ยขอให้เน้นไปที่เกมในบ้าน นะเวลาเล่นในบ้านแล้วแล้วพวกเขาหนีตายพวกเขาจะได้ดีเป็นพิเศษ ดีกว่าเกมเยือนอ่ะ เพราะฉะนั้นด้วยข้อมูลแรกเนี่ยเราจะเห็นว่าผลงานห้าเกมหลังสุดยังเป็นลีดที่ดีกว่า การลงทุนเรายังเห็นว่าลีดดีกว่าอันดับและคะแนนเมื่อสักครู่เราก็เห็นว่าลีดดีกว่า นะครับ การเจอเจอการสูสีลีดชนะสองเกมสโต๊กชนะสองเกมเสมอกันไปหนึ่งเกมเพราะนั้นในองค์ภาพรวมของข้อมูลพื้นฐานบอลโอเคมองว่าลีดมีความเหลื่อมล้ำกว่า แต่อย่างไรก็ตามครับ ต้องดูพูลดูแฮนดิแคปกันด้วย ด้วยตัวพูลตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้งห้ารายเลือกอยู่กับลีดอยู่กับเจ้าบ้าน ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องลีด ช่องเสมอปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย ช่องโต๊ะปรับเพิ่มขึ้นหมดเลย เป็นพูลจากเจ้าที่ไม่มีการลังเล ลดลดหมด ขึ้นขึ้นหมด นะครับ เลือกลีดเจ้าบ้าน แฮนดิแคปลูกควบต้องยิงขาดสองประตู ถ้าเม็ดเดียวเสียหู พอมาพูดถึงตรงเนี้ย ผมเลยรู้สึกว่า เอ้ย มันยังน่าลงทุนนะ ต่อให้ลีดเนี่ย ยิงชนะสโต๊กไม่ขาด แต่ผมมั่นใจว่าติ้งต่างว่าลีดมันจะชนะแน่ๆ ถามว่าทำไมมั่นใจอย่างนั้น ผมมั่นใจลีดกับเกมในบ้าน ชนะแน่ๆ แต่จะมีเม็ดสองไหม ถ้าไม่มีเสียครึ่ง แต่ถ้ามีได้กินเต็มคำ ผมถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มเสี่ยงนะ เพราะว่าเจ้า สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้านบอลต่อ และ สี่ต่อหนึ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่องบอลรองทีมเยือน เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้อยู่กับลีดนะ อยู่กับลีดยูไนเต็ด บวกกับข้อมูลพื้นฐานที่ผมบอกแล้วว่ามันเอียงไปทางลีด เพราะนั้นอะไรก็ลีด นู่นก็ลีด นี่ก็ลีด เพราะนั้นบอลโอเคก็เลยจัดลีด นะ จัดลีดไปเป็นทีเด็ดตัวเน้นสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่หนึ่งใน อี พี หนึ่ง ประจำค่ำคืนวันอังคารนี้วางใส่ต่อลีด ส่วนท่านใดยังไม่ได้รับฟัง อี พี สอง ถึง อี พี ห้า ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบคุณมากๆ